จะโชว์ท่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์อะไรเนี่ย พี่ก้อง
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บไหม
เฮ้ยอะไรโอเค
เฮ้ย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  พี่กองเป็นไงบ้างไหนเจ็บตรงไหนไหนมาดูสิลูก
เจ็บ เจ็บไหมน้องหรือว่าเป็นสตันแมนที่ตึงที่สุด
ไหนดูดิ มีแผลเปล่า
ไม่มี ไอ้ก้องเองสตันแมนเปล่าที่เขาเทพๆในการล้มอ่ะ
ไม่มี <laughs>
สตันแมนเปล่า ไม่ใช่ ใช่น้องบายเดี๋ยวพี่เหินเนินเนินใหญ่ให้ดู เหินเนินใหญ่ให้ดู
เดินกันเห็น ไม่มีแผล save save หน่อยสิลูก
เหินเนินใหญ่ Let's go
เฮ้ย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 
ว้ายรอด
อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันก็ตึงเกิน
เฮ้ยก๊อฟ กองรถเองก็แรงดีรอดูผมว่า
เนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยคันเนี้ย คันเนี้ยอ๋อคันนี้รอดเอา
ยก ยกล้อแทบ
ไหนเทพเอาเทพเฮ้ยเออหลังหัก save หลังตัวเองหน่อยสิลูก
วันนี้เลย
เออ ช่วยรถด้วยไม่ใช่เอารถกระแทกอย่างเดียว
แกพี่กองยกล้อ
อันนี้อะไรเนี่ยนี่เล่นล้มตะพึดเลย หลบหลบคันรถแรงมาแล้ว เฮ้ยแรงเกิน
save save save
ไม่เป็นแกพี่กองยกล้อ
เนี่ยไงตรงนี้ยกเลย เขาเรียกว่า save เขาเรียกว่า เออ
เออเออแล้วแต่เลย
สัญชาตญาณ
ฮึบ อ้าว
ติดอ่ะ
เฮ้ยทำไมเบาะเป็นอย่างนี้เอ้ยพี่ก้อง
ญาณของนักแข่งรถทุกคน
เบาะเจ็บ
ฮะ สัญชาตญาณ
เบาะเบาะไม่เหลือแล้วทุกคนเบาะเป็นยังไงเนี่ย
รถผมรถผมตึงกว่าเยอะเลยรถผมเนี่ยหมุนได้สามร้อยแปดสิบองศา
อ่าไหนไหนไม่เห็นเลยไม่เห็นจะสามร้อยแปดสิบองศาตรงไหนเลย
คันเก่าไง คันนี้ที่ผมงอได้สามร้อยหกสิบองศา
อ๋อเบาะอะนะ
ล้างได้แล้ว
อ่ะเอาผิดด้าน
อ่ะคอยดูนะ อ่าแล้วเบรกก็พันทีเนี้ยเบรกก็จะพังทีเนี้ย
วัด
เบอร์หกเก้าเบอร์หกเก้า
ลูกห้าห้าแปด ลูกห้าแปด จับยอด
เฮ้ยขาไม่ตกด้วยอุ้ยเกินไปมั้งตึงเกิน ขาไม่ตกเฮ้ยเฮ้ยอ้าวนี่ตกตกตกอันสูงขาอันสูงขาไม่ตก อันต่ำขาตก อันนั้นฟุกมั้ง
ไม่ได้ฟุก
ไม่ได้ฟุก
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆแต่ทำสิบรอบได้รอบเดียว อ่าดูฝีมือคันนี้ดูฝีมือคันนี้ก่อน
ดูคัน
ดูก่อนดูก่อน หน้าแบบหน้ามั่นใจสุดอะ
บอกว่าเราฟุก
อ่าดูนะดูนะดูฟุกหรือ ฟุกหรือเปล่า <laughs> บอกแล้วว่าฟุก
นี่ไม่ได้เอา นี่คือครั้งแรกที่คน
<laughs> ดูคันนี้ดูคันนี้มาแล้วคันนี้มาแล้ว เอ้ยโพี่ก้อง หลบเร็วรถแรงมาแล้ว เออของแท้ขาไม่ลงดิของแท้ อะไรเนี่ย โอ้ย
เอา
นี่แหละพื้นที่ของเขา
เฮ้ยไม่แรง
อ้าวรถคันนั้นน่ะขึ้นไหมอ่ะ
รอ
รถคันนั้นน่ะกำลังกินอยู่ ยังกินไม่เสร็จสักที
อีทอีทเบเบอรี่
<laughs> โอ้ไหวไหมนะ ไหวเปล่าสูงเด้อ
โอ้
คันแทนาใหญ่เด้อเนี่ย
ลูกห้าแปดแตก
มันจะขาดเจ้า มาแล้วสไลเดอร์ขึ้นลงโอ้ยไข่แตก เอ้ย เขาดีๆรถจะพัง ขโมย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  ขโมย
อุกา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  อุกาอุกาอุกา
<laughs> คนป่าเว้ยเจอคนป่าเฮ้ยมันหายไปหมดแล้วอ่ะพี่เติ้ล
อุกาอุกา หายไปไหนหมดเนาะ
บ้านใครมีบ้างอันเนี้ย บ้านพี่กองมีเหรอ ใช่เหรอ มันมันหายไปแล้วมันหมดฤดูกาลไปแล้ว มีไหม ทุกคนเห็นไหมว่ามันมี
มันอยู่ตรงไหนบอกผมด้วยผมจะเอาเลือดไฟฟ้ามาตัดมัน ที่บ้านกินสักสามวัน โอ้อุกาอุกาอุกาโอ้ อุกาอุกาโอ้ อุกาอุกาอยู่นี่เลย
อ่ะดูคันนั้นค่ะดูคันนั้นดูคันนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูคันนี้ดูคัน
ดูคันนี้อ่ะดูคันนี้
ดูคันแรงสุดในตำบล
คันแรงที่สุดในตำบลด้วย
ยัง
โอ้โอ้มันต้องอย่างนี้เออโอ้ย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 
แดงแดงกันตาปั๊ม
อ่ะต่อไปตาคันคันนี้คันนี้ตั้งท่ารอตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเขาอยากเห็นหน้าตะกล้องกันหมดแล้ว
เฮ้บ เฮ้บโอ้ยขาตกว้าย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 
เร่งเครื่องไม่
บอกแล้วครั้งนั้นฟุก ครั้งนั้นฟุก
ห้าแปดห้าแปด มันต้องลูกห้าแปด
ดูแบบแบบไม่ลงอ่ะ เรียบร้อยไข่แตก หนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
อ้าวมาแล้วคันจริงมาแล้ว คันจริง เฮ้ยขาตกเว้ย อ้าวคันนี้ โอ้ยโอ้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 
นั่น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 อ้าวล้อไม่วิ่ง เอาล้อไม่วิ่งเอา
เกิน ลงเหอะลงเหอะลงเหอะ
เอาล้อไม่วิ่งมันต้องเบิ้ลให้ล้อวิ่งฮะ
<laughs> พยายาม คันหลังเขารอแล้ว
เนี่ยนั่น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 อ้าวอ้าวอ้าวล้อติดพื้นนี่
อ้าวหมุนหมุน อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยพังเบิร์ดรถอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
กลัวรถวิ่ง
คันนี้
นี่แจ็คก็กลัว ไปเลยน้อง
เอาลงสไลเดอร์ลงขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงมา
อืม
ขึ้นรถก่อน ลงให้เนี่ย
ไปเลยน้อง
เบิ้ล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 แผ่นดินเบิ้ล เบิ้ลแล้วก็ลง
เอาไปเลยน้องชายพี่เชื่อใจในตัวเองเว้ยน้องรัก
ไอ้น้องรัก
ไอ้น้องรักไม่ทำ
ลักลักขโมยเฮ้ย อะไรเนี่ย
ไม่จะมาแล้วมาแล้วไข่เองอะ จากสองฟองเหลือหนึ่งฟองแล้ว
เอ้ยขาตกขาตกเว้ยบอกแล้วได้แค่ครั้งเดียวพี่เติ้ลเอ้ย ขี้โม้เยอะไปหน่อย เอา เฮ้ยเฮ้ยหูพุ่งอย่างแรงอ่ะ
แรงน้องแรงมาก
ดู safe ด้วยนะโอ้ยต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ โอ้เจ๋งว่ะ โอ้มันน่าจะฟลุกแหละได้แค่สองครั้งเองทำยี่สิบครั้งได้สองครั้งอะเนาะ ดูคันนี้ พี่ก้อง โอ้ยทำไมไม่แล้วทำไมปล่อยอย่างนั้นนะลูก
ไม่เซ็กซี่เลยอะ
โอ้ หนูต้องระวังตัวด้วยดิลูก
ไม่มีตัว
ไม่ใช่จะเอาท่าอย่างเดียวเลย เบิ้ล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  โอ้ถอดซะมั้งเครื่องเบิ้ลน่ะ
คันเร่งหาคันเร่งหา
คันเร่งต้องถอดละมั้ง เฮ้ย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 อันนี้ก็หลุดปล่อยไกล
safety เขาเรียกว่า safety สอน safety ให้เด็กดู
ปล่อยไกลเกิน
จะเหมือนคันนั้นอีก เนี่ยคันนั้นแบบ
คันนั้นน่ะ ไปแล้ว มาแล้วด้วยความแรงเฮ้ยเฮ้ยขาไม่ตก
เฮ้ย
เฮ้ยขาตก โอ้ยให้ตั้งกล้อง เอา มีดีจริงว่ะเอาคันนี้คันนี้ เรียบร้อยพี่เติ้ลทำไมปล่อย
น้องตัวอะไรพี่ดาวศพได้เลยเหมือนตอนนั้นอะ
ซี พี อาร์
รถพยาบาลอยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนอ้าวโทรศัพท์พังนี่
พี่เติ้ลเราเมื่อกี้โดนตรงไหน
โดนตูด
ไม่มาตอนที่รถลงอะ
วัดแต่แล้ว
ตอนที่รถลงอะ
อะไรดี
รถมันกระแทกหนูไหม
ไม่ครับ
แฮนด์มันอะ
ไม่ครับ ตอนนั้นไม่ใช่ไหม
พี่ของ โอ้ยสูเนาะ
ผมไม่เคยรถล้ม ผมผมผมขาตรงด้วย
ขาตรง เออเห็นไหมขาไม่เจ็บเลยดูดิไม่เจ็บเห็นไหม <laughs> เอาดูคันนี้ คันนี้พอแล้วมั้งได้แล้วช็อตอะ โอ้ no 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 เอาคันนี้คันนี้
No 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 no
โอ้
ยืนยังไงยืน
Let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย้ เย้
เย้ เย้
ดูอันนี้ดูอันนี้ ดีนะดีๆนะอ่ะดีๆนะว้าย
ขาตกครับ
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้รอดอันนี้รอด อันนี้รอด ระวังเร็วเร็วยืนดีๆเกาะไว้ เกาะไว้ ขาตก
มาเต้นมาขึ้น
โอ้ ไม่รอด
เต้นมาขึ้น
เบรกยังเนี่ย
อย่าง นี่ผมจะมาปล่อยมือสองข้างขึ้นโน้นนู้น
นอนนี้
อ่ะมาดูกันว่าผมจะรอดไหมถ้าผมทำได้คุณต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแผ่นดินนักปั่นถึงหนึ่งแสน sub ไวๆไปไปดูกัน Let's go
ครั้งเดียวคอยดูนะอะไรนะทำท่าอะไรนะ
ปล่อยมือสองข้างขึ้นตรงนั้นให้รอดไป
แล้วตัวเองต้อง save นะ
เซฟครับ
และอันนี้ทำอะไร
ทำท่าว่า
ดู ดูเขาก่อนเนาะ
ทำ
ดูเขาก่อนเถอะเออปหนึ่งอ่ะปหนึ่งดูปสี่ก่อนนะปสี่มาแล้ว
สอง
ปสี่บอกว่าจะ save นะคอยดูนะ
save save save
ดู save แค่ไหนเอา
อย่ามา let's go
save แค่ไหน เฮ้ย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 
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันรอดนะ
เฮ้ย แต่เมื่อกี้ขาตกนะ
ก็ขาตกตอนเลยโดนมาแล้วนะ
เลยโนน
เลย
<laughs> เนินเนินนะเนิน
เลยเลย
อ้าวถือว่าทำได้นะทุกคน ถือว่าถือว่าซ้ำซ้ำสำเร็จครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
และเข้า เฮ้ยผมไม่เป็นไรเห็นไหม
เออ
ผมยังยืนอยู่นิ่งๆอยู่
เออเออ
ไอ้รอบแรกคือของจริงรอบสองคือทำให้ดูตอนจบเฉย
โอเค
ไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไป ผมจะไปดูยอดวิวว่าใครไม่กด
<laughs> โอเคไปละไปละ ไปแล้วไปแล้วไป ไปแล้ว